ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมตอนนี้ YouTube ของเราได้ทำการเปิดรับ donate จากผู้ชมแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยาก donate เป็นค่าขนมเป็นกำลังใจสามารถ donate ได้ผ่านทางเบอร์นี้เลยนะครับผม donate ขั้นต่ำ1 บาทนะครับผมก็ สำหรับใครที่ใจดีอยากจะ donate ให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปหรือค่าขนมต่างๆก็สามารถ donate ได้ผ่านทางเบอร์นี้เลยนะครับขอบคุณครับงั้นก็ไปรับชมคลิปกันเลย ขอนิจิวะกลับมาพบกับผม RiKuGZ กับเกม Terraria กันอีกแล้วนะครับ กับซีรีส์ New Player Survive วันนี้จะมาสู้กับบอส Lunatic Cultist กันนะครับหรือว่าบอสไอ มันเรียกว่าอะไรวะ แต่ก่อนเขาเรียกว่า มัน ไอพวกกับม็อบเอ้ยจะ <coughs> โอเค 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 นะครับ ก็จะมาสู้กับ Lunatic Cultist กันนะครับ ก็จะวันนี้จะเป็นการปลดเสานั่นเอง โอเคไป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  ไหนๆคุณนิวก็เปิดได้แล้วคิดอะไรมาก
ผมตายนะ จะตายอยู่แล้วเรื่องผมเหลือ100เดียวเนี่ย
ไหนๆคุณนิวเขาเปิดได้แล้วนะฮะ โอเค
เรื่องเหลือ100เดียวนะสู้ตอนเนี้ย
ฮิวดิ ใช้เทมฮิวดิ โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้ยแรงรุนแรงรุนแรงรุนแรง
รุนแรง รุนแรง
อาจจะ
บอกแล้วเรื่องเหลือ100เดียวมันฮิวไม่เยอะไม่ได้ฮิว
มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน มันแยกร่างอยู่ มันแยกร่างอยู่ หาร่างจริงเจอ หาร่างจริงเจอ ตีร่างปลอมก่อนตีไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรเรามีเทราพิษมากคุณนิวช่วย เอาเสาต่อเลยนะ เอาเสาต่อเลยนะ
ได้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 
ฮะ
ฆ่าเสร็จเอาเสาต่อเลย เพราะว่ามันตายง่ายมาก
เนี่ย
เดี๋ยว
เอ้ย
เราก็ตายง่ายเหมือนกัน
ไม่ได้
เราก็ตายง่ายเหมือนกันนะอย่าบอกว่าเราตายง่ายเราก็ตายง่าย
มันจะอะไรอย่างเงี้ย
มันโดนผลัก จะเอาออกจะเดินออกจะโดนผลัก
ไหน บอลไหน
กำลังไปสู้กับผมอยู่ข้างบน
ทำไมไม่ย้ายไม่เปลี่ยนสีไม่ได้เปลี่ยน
<laughs> ไม่ได้เปลี่ยน เราไม่ได้เปลี่ยนตั้งแต่แรกแล้วเว้ย <laughs> โอเค
นี่ไงเจอพลัง
แต่ เดี๋ยวทำไมโดนตีเสาเกิด
ก็ฆ่ามันเสร็จแล้วก็เสาเกิดตก
ไม่โดนตีเสาอะไรโดนตีเสาอะไรแถวนี้ โซล่าอี
เสาแดง
โซล่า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 
เสาโอล่า โซล่าตรงนี้
โซล่าวะ
โซล่าเอาโซล่าก่อนไหม save เตียงตรงนี้ก่อนนี่มีเตียงอยู่ตรงนี้ เตียงอยู่ตรงนี้เอาโซล่าก่อนเลยเสาตียากที่สุด
ผมอยู่ในกรมโซล่าท้าย
อย่าบิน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 นะอย่าบินอย่าบินที่กัดไว้ข้างหลัง หาจุดยืนแป๊บ <laughs> ยืนตรงไหนดี
ครับว่าอย่าบินนะครับใครบินเห็นนี่ ตบคว่ำเลยครับ
<laughs> โอ้โหเยอะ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 
ใครบินที่ตบคว่ำ
คนนี้อยู่ไหนวะอยู่ข้างล่างใช่ไหม
อยู่ข้างล่าง
ล่าง
โอเคไป save กันยังเนี่ย save แล้วแหละ
อยู่ตรงเสาพี่
อ๋อ ต้องฆ่า150 ตัวหรือดูหลอดเลือดก็ได้เนิร์ดน่าจะยังไม่ตายปะ
เนื้อจะตายอ่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่าเพราะว่ามันยังช้าอยู่เลยอะ <laughs> มันยังช้าอยู่เลยไม่รู้เนิร์ดจะมาไหม
เนิร์ดลูกเนิร์ดไม่มา
เนิร์ดยังไม่มา
ผมจะได้ summon Stand แล้วสินะ
<laughs> ยังไม่ได้ต้องฆ่าหมู่เราถึงจะได้ summon Stand แต่ summon มังกรได้
รอ
แย่ว่ะ
summon มังกรได้
จบเกมนู่นแหละ คุณนิวไม่ได้ใช้ละคุณนิวไม่ได้ใช้ละพอจบเกม
กด back กด back กด back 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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เนิร์ดโน ปิดประตู
ทำไมรู้สึกข้างบนจะคึกคักกว่าข้างล่างว่าข้างล่างไม่จะคึกคักเท่าไหร่เลย
มันเหมือนลอยเลย
ผมมีดาบอาวุธผมมันตี knockback ได้ไง คุณนิวขึ้นบีคุณนิวบีขึ้นมาได้บีขึ้นมาแล้วก็รีบขึ้นมาข้างบน
เออไม่เป็นไรพี่ ยกเว้นไอ้อุกกาบาตที่ต้องหลบก็ไม่มีอะไรเลยอะ
เดี๋ยวปรับสีก่อนแป๊บนึง โอเค
ขับสีเถอะแยกไม่ออกมันมองไม่เห็น
ผมตีทะลุไม่ได้ผมตีทะลุไม่ได้นะคุณแบ็ค
อย่าเมโล อย่าเมโล
ผมตีทะลุไม่ได้นะ <laughs> ดิจิต้าไปคุณแบ็ค
ตีได้ไงอย่าเมโล
ดิจิต้าไปอ่ะ
อย่าเมโล
ไม่เป็นไรก็แค่ลูกไฟมันไล่ตามมาเฉยๆ
ดิจิคุณแบ็คดิจิต้าไปคุณแบ็คดิจิต้าไป
อะไร
ดิจิต้าไป ดิจิต้าไปผมพยายามแทงกันหลังให้ไม่รู้ว่าจะแทงตัวหรือเปล่า แต่มันส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เข้ามานะ
กันหลัง มันแต่ว่าหลัง
<laughs> มอนส่วนใหญ่ไม่ได้เข้ามา
กันยังไงวะ
มอนส่วนใหญ่บอกไอ้ยาจะเท้าอะไรเงี้ยเข้าไม่ได้พอดีตรงนั้นก็ได้
มันมาไม่ถึงคุณด้วยซ้ำเลยมันบอกแกบอกกันหลังมาไม่ถึงตายห่าก่อน
ทั้งเทราพิษมาทั้งกีตาร์
เอาละเอาละเอาละ
เสาเปิดแล้ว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 
อ่ะได้ตายแล้วเหมือนกันใครบินเมื่อกี้ เชี่ย
เสาตรงไหนเนี่ย อ๋อเจอแล้ว
เดินไปอีกหน่อยก็เจอแล้วหน่อยเดียวเอง
ทำไมรู้สึกเหมือนเมื่อกี้มีใครบินกูโดนอะไรมันก็ไม่รู้
ว้าจิ้มเสาจิ้มเสาด้วยพลังแห่งโฮราโฮรา เสาแตก เสานี้ส่วนใหญ่ก็มีแค่อาวุธ melee แล้วนะเก็บก่อนแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคทำไมมันแดงฉานอยู่ข้างหลัง
ไม่เห็นมีอะไรร่วงเลย
คุณนิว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 
กลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านเหรอต้องขี่รถไฟแล้วนะ
กลับบ้าน
ขี่รถไฟเปล่า
วาร์ปกลับดีกว่า
โอเครีมูฟ
คุณอยากผ่านเสาฟ้าจริงเหรอคุณอยากผ่านเสาฟ้าเหรอขึ้นทางรถไฟผ่านเสาฟ้านะ
รถไฟเราสูงนี่ เสาต่อไปคือเสาอะไรเหรอเอาอันไหนก่อนเนบิวล่าก่อนไหมหรืออะไร
เสาฟ้า เสาฟ้าเรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้
เอา Stardust เหรอ Vortex Vortex เสาปืน
ใกล้ๆบ้าน มัน
Vortex เป็นเสาปืน Vortex คือเสาปืน
เคลียร์เลยให้มันใกล้ๆกันดีกว่า
ได้
เสาม่วงกับเสาเขียวเหรอ
ด้านซ้าย
เสาฟ้าอยู่นู่น
ด้านซ้ายคือเสาปืนเสาซ้ายเล้ง damage ใครจะไปก็ต้องขี่รถไฟ มีจุด save ไหมวะ
เอาเสาในก่อนนะ
มีจุด save แถวนั้นอยู่ไหมเนี่ยบ้าน NPC ตรงนั้นได้วางที่นอนไหมข้างบน
วาง
โอเคข้าวางก็
จะวางน่าจะวาง
ขับรถไฟไป ขับรถไฟไปแล้วก็ขึ้นไปนอนตรงนั้น เพราะว่าเราจะต้อง
รถไฟข้างล่างไม่น่า
ไม่เราว่าเราไปเคลียร์ไอ้เสานั่นก่อน ไปเคลียร์สองเสาด้านขวาก่อนเพราะว่าเราจะเก็บเสาที่ไม่จำเป็นไว้เป็นเสาสุดท้ายเพราะไม่งั้นมูลลอดมาเราสู้ไม่ได้ เอาเสาขวาก่อนเอา
เสาไหนอะ
อะไรเอาเสาสุดท้ายไหมเสาสุดท้ายนู่นก่อนไหมไกลๆก่อนไหม เพราะตอน
ก่อนก็ได้นะระวังนะผ่านเสา
เสาเขาห้ามมีเสาเดียวใช่ไหม
เอ้ยโดนกองหัว
ทำไมต้องเป็นเสา
โดนกองหัวเอาเสาใกล้ๆก่อน เพราะเราจะเก็บเสาใกล้ๆไว้คอยเรียกมูลลอดทีหลัง
เสานั้นมีอะไรเป็นพิเศษไหมครับถามมา
มันเป็น มีครับเป็น summon มังกรครับผมเอ้ยไอ้นี่
ไม่ ไปถึงอะมอนอะไปถึงมอนที่อยู่ในไบโอมันมีอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็ไม่มีพิเศษนะบิน
อ๋อจำได้แล้วเหี้ย
สู้ได้
มอนเกาะหน้าเหี้ยมอนเกาะหน้า
<laughs> ทำไมไม่มา save ก่อนแล้ว save
เอา
ผมหยุดรถไฟไม่ได้
วิ เลยพี่โทษที
เอา
ผมหยุดรถไฟไม่ได้
ไปถึง
หยุดรถไฟไม่ได้
ผมมาตายตรงบอสเลย
อ้าวผมยังไม่ได้ craft อาวุธของสายอันนี้เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย craft เอา มันยิงปืนมาเพื่อนใครมาเนี่ย เพื่อนกับแบ็คแน่เลย
เพื่อนผมอะไรเพื่อนผมมันล่อหน้าตายหาวแล้ว
<laughs> เดี๋ยวทำตัวหยุดรถไฟให้มีบล็อกทำไหมวะ
ไม่ต้องทำผมหยุดได้รอบนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นขี่เรือรวดเร็ว มาความลืมแดกยาปั๊บเลย
เนี่ย <laughs> คนเดียวจะไม่ได้
หยุดแล้วนี่ไง
ยังไง ยังวะ
เออโอเคไปเลย
ยัง
นั่นแหละครับคำว่าหยุดได้ของเขา
<laughs>
ไม่มันเข้ามาเพื่อนสีฟ้าคิดว่ายังไม่ถึง นี่หว่าโอ้โห
ถึงแล้ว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  หาจุดบกพร่องอ๋อนี่ไงเสา
บินได้ไหมสอบเนี้ย
บินได้บินได้เสานี้บินได้
บินได้แต่ก็บางทีก็ไม่ควร
มันเป็นเสาที่เรียกว่ากระสุนมันแรงนะกระสุนไอ้เป็นน้ำแหลมๆมันแรงแล้วก็ไอ้ฟองสบู่มันเยอะ ห้ามบินใกล้เสาด้วย
เอาบล็อกกันกระสุนได้ไหม
ไม่ได้ ได้ดิ
อะไรวะ
แต่บางตัวมันกันไม่ได้ไงมันทะลุ
บางตัวไม่เป็นไร กันกระสุนไว้หน่อยก็ดี
เราไม่ได้สร้าง arena ซะหน่อยแล้วเราไม่รู้ด้วยว่าบอสมันจะโผล่ตรงไหน
รู้ให้ผมรู้นึงนะผมไปอยู่ไหนนะผมนั่งดีกีตาร์นะ
ตรงผมอยู่นี่ไงมีนั่นอยู่มีตรงเสาพอดีเลยคุณอยู่ก็อยู่ได้
ผมเดินเข้าไปแบบโดนอะไรโดนอะไรไม่รู้พุ่งพุ่งหายเลย
เสาฟ้าสตาร์ดัสพิล่าโอเค
อย่าบัก
สาซัมมอน
แม่ไปโกง ผีเกาะหัว
<laughs> ไม่ได้ save ใช่ไหมเนี่ย
มันอยู่กับผมก็ได้นะคุณแม็ก
สะเก็ดฝนแล้วกันสะเก็ดดาวร่วงสะเก็ดดาวร่วง สะเก็ดดาวร่วง
ของใครเนี่ย
สะเก็ดน้ำแข็งของพี่นะ
ถ้าผมไปอยู่ใต้มันเป็นยังไงวะเนี่ย
เทสไงวะ
ฮะ
ถ้าผมไปอยู่ใต้โบสอะ
มันไม่เป็นไรนะ แต่มอนมันจะลงไปหาหรือเปล่าแค่นั้นเอง อุ้ยไม่น่าใช้เลยแหลกใช้แล้วแหลกใช้แล้วตัวเองแหลก
นิวอยู่ไหนมาหาแล้วคุณนิว
มันอยู่ใต้เสา
โอ้ย จะถึงไหมเนี่ย ตายอีกแล้วประมาณ
ตืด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 
มาแล้วก็หา
<laughs> ทำอะไรกัน
เอาชีวิตรอด
เป็นไงครับชีวิตรอดข้างล่างสะดวกดีไหมครับ
ป้า มาไป
เดี๋ยวล่อมาให้เดี๋ยวล่อมาให้ไหนๆผมก็มีสายไหนๆผมก็เป็นตัวล่ออยู่แล้วนี่ล่อมาให้
ขอแค่มันมีวันอะได้เลยไอ้อันนี้ก็ได้ต่อเนื่องได้เลยจะได้ไม่ต้อง
เอ้ยผมมีแบนเนอร์มันพอดีเลยแบนเนอร์ปากแบนเนอร์ก่อนโอเค เอ้ยทำไม
แจกยาปั๊บก็ครบด้วย
สวย
ไม่มาวะ
มาเลยวะตาไปล่อกูซะแข็งแข็งไม่ต้องล่อแล้ว
มันไม่ยอมลงมา
มันเป็นเสาที่ชอบบินไหนที่เราอยู่ข้างล่างแล้วก็ไม่ค่อยจะมาให้เขา พอมาก็มากันเยอะเลย เฮ้ยทำไมเสาลงมาต่ำจังไงเป็นเสานายลงมาต่ำจังไง
มันขยับขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนี้แล้ว อุ้ยโดนอะไรวะโดนยิงแน่เลย
นายลงเหมือนนายพอไม่เราฆ่าแล้ว
ก็มันต่ำอยู่แค่นี้ไม่ใช่เหรอ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเอ๊ะ
ตอนแรก ผมมองแทบไม่เห็นเลยนะมันตีไม่ได้ใจเย็นๆมันยังตีไม่ได้ คิวเลยพยายามตีเสาอยู่เลย ไม่ได้
ก็ไม่รู้จะตีอะไรแล้วว่ามันไม่หมาจะตีรอแล้วกัน
เจอลาพี่มาคนเดียวก็ไล่ตี
ก็ไปหา
เวลาชิบ้าไม่ค่อยทำงานไม่กี่เล่มเอง
ต้องมีมาสู้กับมันจริงแหละเพราะว่าเขาอยู่ข้างในมันไม่ค่อยโผล่ให้เห็น
กระตุกกันไปผมอยู่ข้างในกันกลัวกันลูกใส่หัว
อัตราการเกิดมันน้อยแปลกๆนะ ปกติต้องฆ่า150ตัวเลยนะ
นิวมาคุณนิวขึ้นมา
เสาต่อไปนี่คิดว่าจะยืนนิ่งได้ไหมไอ้เสาไอ้
ช่วย
อันนั้นอะ เสาเวทคุณแบ็กอะ
พี่
ถ้ามันไม่เกาะหัวผมอะ
ผมสิงแล้วสิงเสาแล้ว
สิงกลางเสา
ด้วยสิ่งด้วยเป็นคนดีมันต้องสิงเสา ไหมผมเข้าด้วยผมสีฟ้าเสาสีฟ้าเข้าวันจะตาย
ขวาตาเลยปิด
เสาบอก ยังสปาวลูกน้องมันได้ไปทัน3 วิเลยแตกแล้ว
ปาปุ๊บพิต้าอัดหน้าตายออก
มาดิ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 
พอคุณนิวขึ้นมามันเกิดเยอะ
<laughs> เสาพวกนี้ไม่ชอบพื้นสิ
แล้วแต่ ถ้ามันไม่ตายผมก็ตาย damage ก็จัดไปเถอะถ้ามันไม่ตายผมก็ตายแค่นั้นเนี่ย
แรงมากเลย damage ที่ทำ
เสา ไม่กี่ตัวเท่านั้นไม่กี่ตัวนั้น
มาเลยลูกบอล จิ้มยังไม่ถึง <laughs> จิ้มยังไม่ถึงตัว
ครับอีกตัวเดียวตัวเดียว
เสานี้ให้คนเดียวเสานี้ให้คนเดียวเก็บแร่นะมันจะได้ไม่ต้องมันจะได้แบบไม่ต้องแบ่งกันมากจะได้ไม่ต้องแบ่งกันให้รู้ว่าใครเอาแร่ไปบ้าง
ตัวเดียวนะ
คนนี้เก็บแร่ เก็บให้หมดนะ
ตายห่าแล้วคนเก็บเลย เก็บเลือดเองเป๋
ยัง โอเค เลิกจุด save แล้วกลับบ้านทีนี้เพราะเสาสุดท้ายแล้วก็รอเราอยู่ที่บ้าน จะเรียกว่าเสาสุดท้ายแล้วกันเพราะว่าเสาสุดท้ายจริงเราจะต้องเจอกับมูลลอด <laughs> arena ก็ไม่ได้สร้างเราต้องเอาให้มันจบ จบวันนี้ไม่เอา
อารีนาตรงนั้นเดิม
ฮะ
ตรงเดิมอะ
ตรงที่นอนนะเสาไอ้ตรงนั้นนะ
ตรงนี้สู้กับบอสตัวเยอะ
สู้กับอีเวนต์ต่างๆของฮอลโล
ตรงนั้น แต่เราลืมของตรงนี้ว่ะ
ได้มาแค่ ได้มา20เอง
ไม่เป็นไรคาบคาถานี้เดี๋ยวค่อยเรียกใหม่ถ้าไม่พอ แต่ตอนนี้
ได้74อุ้ยตายเพราะไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้ครับ โอเค เว้ยเลย โ
save เตียง save เตียงก่อนสู้บอสย้ำไว้ก่อน
ดบเพิ่งโดบยาเพิ่งโดบยามาเพิ่งโดบยามา โอ้ยจะมาทันไร
คนสั่งให้เอามาติดตั้งไปนี้
สวิกไม่ได้เปิดละสวิกหัวใจ
เขาบอกว่า ไม่ได้เปิดก็ไม่ได้เปิดทิ้งไว้ดีกว่า
จบแล้ว
ว่ามันอยู่โซนไหนวะ
อยู่ตรงกลาง
อ๋อเลยไปนู่นอีกหน่อยเลยไปหน่อย
ใช่แต่เราต้องเคลียร์ข้างนอกเพื่อป้องกันไม่ให้ นั่นแหละ พวกนี้มันทะลุก่อได้สาย damage อย่างผมไม่มี
เนี่ย
สายแท้อย่างผมแทบไม่มีความหมายไม่สบาย
สบายตอบว่าสบายดีก็ผมนั่งอีกขึ้นป้าสบายแล้ว
โดนเขมือบหัว โดนเขมือบหัวอีกอะ
เสานี้มันทะลุอ่ะมันสู้อ่ะ แล้วคือเสานี้มันเกิดที่โล่งไงมันไม่มีคลิปตก
แบนถ้าใครได้ banner เอ้ยมันเสาเปิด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 ใครไปตีเสาได้
ที่ตก
เพราะผมกำลังจะตาย
จะตายแล้ว
เสาไหน
มันจะมีสักครั้งที่ที่นี่จะไม่เกิดเจ็บหยาด
ไม่นะคือมัน ปล่อยมัน
ในตรงไหนอะไรมัน
เหมือนทุกรอบที่เรามาสู้ที่นี่ต้องมีการตายจำนวนมากเว้ย
อ๋อ ไป
ไม่ได้
กลับบ้านกันไปทำอาวุธของเรากันเถอะ
หมดนึง
กลับบ้านกันเถอะ
ไม่ได้วะ
เราวับไม่ได้นะต้องเดินเอา
เอาไป มา
เหลือเสาเดียวสินะเอาไว้นั่นแหละ
ปกติเลย มาทำไม
เอาโต๊ะครับใครมีโต๊ะครับของไอ้นั่นมาเอาไว้ที่นี่นะไว้ที่บ้านอันนี้เรา
บ้านไหนวะ
บ้านญี่ปุ่นเรา
บ้าน
ใครเก็บไอ้ banner ของใครเก็บ
โอ้ใคร
banner ของบอสไอ้ของเสาบ้างอะเอาโยนให้ผมหน่อยก็ได้นะ เพราะว่าจะเอาไว้สู้คราวหน้า
อันนี้ ใคร
banner ไม่ใช่เล่โอ้ย
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรเอามาแต่ดีแล้วเดี๋ยวคนนี้จะครับอาวุธไม่ถูก เอาหรือเปล่ากระทามังกรหรือจะเอาไอ้ลูกแก้วของมันดี
อะไรก็ได้
จะมามุกนี้ได้ไหมเนี่ย ผมค้าได้สองอย่างได้ไหมของค้าได้สองอย่างเลย
ก็จะคราฟได้อันเดียวเลย
สองอัน damage มังกร
มันมีแค่70
damage มังกร48 damage ไอ้ลูกแก้ว72หรือคุณจะเก็บไว้ครับไอ้ชุดก็
ส่วนอันนี้มัน
หรือคุณจะเก็บไว้ครับชุดก็ได้นะ
271
งั้นก็เก็บแร่ไว้ก่อนเอาไปคราฟชุดก็ได้
ลูกแก้วมีข้อดี มากๆเลย
แต่มังกรแก่นั้นเดี๋ยวก็ต้องใช้อยู่ดีนะ ไว้ใช้แก้สิ่ง
โอเค
มังกรมันเอาไว้ตาม
เก็บไว้ก่อน
monster ที่มันไม่ได้เร็วมากอะไว้ตามมอน
เอา รอไว้ครับเอารอไว้ครับชุดต่อสู้หมู่เราแล้วกัน โอเคนะครับผมก็สำหรับ part นี้สำหรับการเก็บเสาทั้ง3นี่ครับก็จบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกัน part หน้าอาจจะเป็น part สุดท้ายหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่นะครับผมนะ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ไปทำ part ต่อไป